สวัสดีค่ะ ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทั่วโลก FC ที่รักของพี่รันทุกคนทุกท่านนะคะ FC ทั่วฟ้าเมืองไทย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิง FC ทั่วโลก FC ที่รักทุกท่านทุกกำลังใจที่ส่งให้กำลังใจพี่รันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้พี่รันก็จะมาพูดถึง น้องออมแอม ป้าด น้องออมแอมค่ะ เป็นนางเอกหมอรำนะคะ อยู่ในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง น่ารักมากค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของเสื้อนะคะ ผ้าไหมไทยถิ่นอีสานของเรานะคะ แล้วก็น้องพี่รันชอบน้องตรงไหนชอบน้องออมแอมตรงที่น้อง ใส่ชุดผ้าไหมไทยไง แล้วก็น้องเป็นคนที่น่ารักด้วยนะ แล้วก็ เป็นคนที่ มี sixth sense อะ แล้วก็การแล้วน้องก็ใส่ชุดนะ ใส่ชุดสวยงามมากชุดไหมไทยของน้องอะ สวยงามมากครับ สวยจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงบรรยายยังไงนะคะนางเอก ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องออมแอมของเรานะคะ ไปดูกันค่ะพี่รันจะพาน้องทุกคนไปดูนะคะ ชุดที่น้องใส่นะคะ แล้วก็สมกับตัวน้องจริง ๆ เลยค่ะนางฟ้าหรือว่าเทพธิดามาจากไหนนะคะ มาดูกันค่ะชุดสวยๆงามๆนะที่น้องใส่แล้วก็ความสวยความงามของน้องออมแอมด้วย มาค่ะมาเรามาเชียร์กันนะคะ มาเชียร์นางเอกขวัญใจคนใหม่ของเรานะคะ น้องออมแอม เพชรบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ มีคลิปนะคะพี่รันจะเอามาให้ดูอุ้ยอย่าว่ากันนะคะเอ้ยน่ารักมากเลย นะคลิปน้องออมแอม เออสิไม่ให้ดูไม่ได้แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยว ปิด แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตบัจจอเอามาขึ้นเอามาให้ดูด้วยนะคะ
หรือนางงามมาเป็นนางเอกหมอลำเหนียว
ดูสิ สวยขนาดไหนคะเนี่ย
สมศักดิ์ศรีดีกีเพชรบ้านแพงเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ตอนนี้สดๆออมแอมเพชรบ้านแพงเพิ่งลงจากห้าน
งามอีหลีค่ะ
แม่นค่ะ
เพิ่งลงจากเวทีเป็นมือที่สองเนาะ
วันที่สองค่ะ
เมื่อคืนนี้นะครับ เป็นมือแรกอาจสิตื่น
มือแรก ตื่นเต้นค่ะ
ทั้งไม่แบบว่า ไม่มันมีปัญหากันนะไม่จังหน่อย
ค่ะ
ไม่แบบว่ามันอยู่ห่างห่างปาก
แม่นค่ะ มันที่จริงต้องอยู่ตรงนี้แม่นค่ะ
มันติดผมมาดิมันเลยเริ่มขึ้นมาดิแต่ว่าวันนี้
ก็เลยเกิด
ปาด FC ย่องอยู่ในไหลเด้ ลุงโจคนในไหลมีแต่ปาดปาดปาดมีแต่สะออด
<chuckles>
ปาดปาดปาด
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
มันก็ต้องจังสี่จะสมศักดิ์ศรีดีกี่เพชรบันแพงเนาะ เออวันนี้วันที่สองครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเหมือน
บอสโจสัมภาษณ์น้องออมแอมอยู่นะคะ
โล่งอกมากๆ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะออมแอม คือตื่นเต้นและกะมันเกิดอุบิเหตุเล็กน้อยนะคะ ก็เลยแบบขาดความมั่นใจไปนิดนึง ก็เลยตั้งใจว่าวันนี้แหละออมแอมจะปล่อยของนะคะ
ครับ นี่
ต้องขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีค่ะ คือแบบวิกแตกเลย
วิกแตก
สังกะสีจนได้ขยายอีกนะคะพี่น้องคะ
อันยะครับมื่อนี้รุ่นล้านแตกครับ
ค่ะ
ดีใจน้ำเจ้าภาพคนจัดที่อ้อมครับ
บอสโจโชคดีมากๆเลยนะคะบอสโจ
แม่นค่ะยินดีนำนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มาให้กำลังใจแบบล้นหลาม
บอสโจโชคดีมากๆเลยนะคะ บอสโจโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้น้องแอมเข้ามาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
ตอนแรกเหมือนฝนจะตกนะคะ
สุดยอดครับ
คะ
ตอนแรกเหมือนฝนจะตกก็ยังลุ้นอยู่ว่าขอให้
นางเอก สุดยอดมากเลยค่ะ
เด้อมื้อแลงเพราะว่าพี่น้องเพิ่นสิมาให้กำลังใจหลายนะคะ
ศิลปินรับเชิญมื่อนี้นุ่มจูอ๋องแอมอ๋อมแอมอุงอิงพ่อแล้วฝนธนสุนทรบ่เอาบ่มา
ค่ะพ่อ
ฝนบ่อยู่
ค่ะ
ฝนไปแล้วนะครับ มาลีนบางช่วงหัวคำ
ค่ะ ค่ะหวังว่ามื้อนี้พี่น้องสิได้เบิ่งการวาดฟ้อนของน้องออมแอมนะคะ ที่คนอยากเห็นเพราะว่ามื้อวานนี้คือบ่ได้แบบโชว์แบบเต็มที่นะคะมื้อนี้นี่แบบได้
นุ่มโจออกไปเมืองเปรี่ยุ่งขางตั้งมังเอ้ยคิดว่าพยาการ สันพยาการอยู่ก็สิยิ้มปูยิ้มปุย
<laughs>
พ่อข่อยนะ
ค่ะ
หัวหน้าวงผู้ตั้งวง
หนู ขนลุกเลยค่ะ
ฉันเป็นพ่ออายุนี่ว้ายนางเอกผู้งามฟอนนางงามสิพร ลำเพื่อนนางงามมีสิสะอ่อนตัว
<laughs>
ค่ะหวังว่าพี่น้องสิถืออกถือใจนะคะ อยากเบิ่งโชว์แบบใดจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
ถูกใจแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวต่อโจ
แล้วมื้อนี้
ถูกใจอยู่แล้วนะคะ
จะจัดให้นะคะ
วันนี้
ชอบน้องตรงไหนคะชอบ
เตรียม ชุดฟอนชุดล่ำ
น้องใส่
แม่นค่ะ
เป็นผ้าไทย
ชุดไหมไทยเห็นไหมคะสวยงามมาก
เป็นผ้าแพรวาด้วยค่ะ ข้างบนนี้
ผ้าแพรวาไหมไทย
อันนี้ผ้าที่เจ้าของตัด
นี่แหละที่พี่รันชอบ
อันนี้เป็นของ ครู่เอเพิ่นหามาให้จ้ะ
โอ
ของทีมงาน้นี่แหละค่ะ
ปกติคืออยู่บ้านมีร้านแบรนด์ตัวเองอยู่แล้วร้านผ้าไหมแบรนด์ตัวเองอยู่แล้ว
แม่นค่ะ เดี๋ยวตอนทัวร์อีสานน้องแอมจะใส่ชุดของตัวเองค่ะ ที่ตัดออกแบบเอง
พานุ่มโจไปบุกเลยเนอะ
ได้ค่ะ
พานุ่มโจไปบุกร้านเลยเนอะ
ได้ค่ะพ่อได้ค่ะ
เดี๋ยวออกช่องหลักเลย
ได้เลยค่ะ หวังว่าพี่น้องสิถึกอกถึกใจเด้อค่ะมื้อนี้นะคะ
อุ้ยถูกอยู่แล้วค่ะดูสิสวยงามมากสวยงามมาก
วันนี้มือน
อุ้ย ป๊าด
สาวน้อยเพชรบันแพง เล่นอยู่ นะครับวันที่30เล่นอยู่ตลาดใหม่เจ้าพระยาถนนสุรศักดิ์บ่อวิน
ค่ะ
ชลบุรีเอิ้น
ค่ะ
FC
พี่น้องเอ้ย มาเบิงมาให้กำลังใจน้องออมแอมน้องอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจนะคะแล้วก็ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนคือแบบทำเต็มที่แล้วก็แบบคือทุ่มแรงกายแรงใจนะคะ เพื่อที่จะให้โชว์การแสดงทุกๆ ช่วงนี่ออกมาดีที่สุด อยากให้พี่น้องมาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีเพราะว่าเบิ่งผ่านไลฟ์สดนี่ เฉพาะคนที่บ่มีโอกาสได้มาเบิ่งหน้าเวทีนะคะก็สามารถเข้ากลุ่มปิดนะคะ เบิ่งไลฟ์สดได้320 บาทเหมา5วัน
รับชม5 วัน
ดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ซื้อตอนนี้ก็ได้เนาะค่ะพ่อซื้อได้ตลอดเลยค่ะ จนจบฤดูกาล
วันที่30 มื้อนี่พอกันอยู่บ่อวินเนาะตลาดใหม่เจ้าพระยา
นี้เลย แม่นค่ะ แม่นค่ะ
วันที่1พอกันอยู่นี่พี่น้องตลาดนินจา
ตลาดนินจาค่ะ
อมตะนครชลบุรี
เชิญชวนพี่น้องนะคะ
วันที่ 2 สามแยกพระประแดง
ค่ะ
เมื่อกี้มื้อที่2รู้สึกตื่นเต้นบ่เป็นเวทีเด้
วันนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ เหมือนเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกครั้งแรก เป็นการถือว่าเป็นการแบบได้เรียนรู้ของน้องออมแอมว่าการทำงานในเบื้องหลัง หรือว่าการทำงานที่ก่อนจะออกหน้าเวทีเนี่ยต้องจัดการบริหารแบบไหน วันนี้ออมแอมก็เลยเตรียมตัวมาดีมากๆนะคะ ที่อยากจะให้ตอบแทนแฟนคลับแฟนเพลงให้ได้เบิ่งแบบเต็มอิ่มเต็มรูปแบบนะคะ วันนี้ก็คิดว่าทุกท่านจะประทับใจนะคะ
ประทับใจแท้ FC
ค่ะ
ผมคิดว่าแฟนๆสาวน้อยแฟนๆชื่นมื่น FC สาวน้อยมีความสุขไปตามๆกัน
ค่ะ
ยิ่งตอนไปเมืองตัวฟ้อนไหมโอ้ยพ่อเขาไปเมืองในสดโอ้ยหลาย
ค่ะ
งาม
ค่ะ
งาม
สวยงามเลย
สวยงามมากค่ะ
ครบเครื่อง นะครับฮัดโดดมาได้ฮัดฟ้อนนี่
หนูจะบอกว่าหนูเป็นเองค่ะ เหมือนหนูมักเบิ่งแม่บานเย็นมีแม่บานเย็นเป็นไอดอลค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปเรียนรำกับแม่เธอนึงค่ะ เรียนกับแม่บานเย็นที่นี่ก็เอามาประยุกต์เป็นท่าของตัวเองค่ะ แล้วก็เวลาได้ยินดนตรีลำเพลินขึ้นมันจะออกลวดลายไปเองค่ะ เป็นแบบนั้น
พี่น้องครับผมอยากให้มันสรุปว่าภาพรวมในหน้าตาหน่วยก้านเสียงภาพรวม สุดยอดครับสมศักดิ์ศรีเพชรบันแพง ฟอนลำเพื่อดิเพิ่นมีแม่บันเป็นไอดอล
สุดยอดมากค่ะสวยงามมากค่ะน้อง
แม่นค่ะ การบาดก่อน
ออมแอมเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่รันก็เป็น FC น้องอุ๋งอิงค่ะ
บัดนี้เสียงร้องเสียงรับนี่ผู้ใดเป็นไอดอล
ก็จะเข้าไปให้กำลังใจทุกครั้งเลยนะคะ
เสียงร้องเสียงรำที่จริงแล้วน้องแหมมีพี่ต่ายอรไทยค่ะ
เต้ยลานะคะยัน
เป็นนักร้องในดวงใจคนแรกของหนูเลยพี่ต่าย
ปิด ลงเวทีเลยล่ะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่แม่พาไปประกวดร้องเพลงแล้วก็แม่ตายนี่จากหนูยังร้องเพลงพี่ต่ายเพลงอยู่ในใจเสมอเพลงนั้น
ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจนะคะ สีงามหลายค่ะ
แม่ก็ได้จากไปนะคะ ค่ะอ้อมแอมนี่ก็มีพี่ต่ายอรไทยเป็นไอดอลในการร้องเพลงนะคะเพราะว่าตอนน้อยๆนี่ก็ใส่เพลงพี่ต่ายไปประกวดหลายเพลงเลย
ที่พี่ใต้เป็นไอดอล
แม่น
ป๋าเอาเสื้อผมมาผมขึ้นบินต่อไป อ๋อมี ก่อนหน้านี้คือออมแอมเคยไปประกวดร้องเพลงไหม
แม่นค่ะ เดินสายตั้งแต่หนูร้องเพลงเป็นแต่อายุ9 ขวบค่ะ
ฮะ
9 ขวบที่ร้องเพลงเป็น
อ๋อเข้าความ
ก็เดินสายประกวดร้องเพลงค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เราจะไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรแพรเช่นเดิมค่ะ เช่นเคยและจะติดตามชีวิตอุ๋งอิงไปตลอดนะคะ ไปจนชั่วฟ้าดินสลายค่ะขอบคุณมากนะคะ love love ค่ะรักอีลา
พี่น้องคะตอนนี้พ่อโจนะคะขึ้นเวที กำลังไปรอขึ้นเวทีค่ะพ่อโจเลยบอกว่าให้น้องแบม
ฮักอีลาเด้อขอบพระคุณค่ะ
ทักทายพี่น้อง FC สัก
ลิงหน่อยของเฮ้าค่ะอุ๋งอิงของเฮ้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
3 นาทีก็มีแหงมาสั่น ป๋าโรสคะวันนี้